มีคนเคาะประตู
ผมรู้ว่าใครไม่ต้องสนใจหรอกนอนต่อเถอะ
พี่เทียนนัว เฮ้ย เมื่อคืนนี้ฉันก็ดื่มนี่ กลับมาห้องแบบมึนๆแล้วทิ้งเขาไว้ข้างนอกอะ เฮ้ย
ก็ปกติดีนี่
ให้ฉันไปเปิดประตูก่อน
แม่ไป
เฮ้ย
เรียกผมว่าสามีก่อน
ไม่เรียก
เมื่อคืนคุณยังเรียกเลย
ไม่ได้เรียก
ไม่เชื่อเหรอลองดูกล้องไหมล่ะ
ไหนว่าเอากล้องออกแล้วไง
ก็ผมชอบลืม ผมว่ามีกล้องก็ดีออก จะได้บันทึกช่วงเวลาสวีทของเราไงล่ะ
นายตายแน่
ปล่อยผมปล่อยผมนะ
บอกเลยนะพรุ่งนี้เอาออกให้หมดเลย
3 วัน
2 วันไม่ต้องมาต่อรอง
คุณดุมาก
เลิกแบ๊วได้แล้ว
ผมแบ๊วเสมอแหละ
พี่เทียนนัว เขาไปแล้ว
จดหมายขอโทษทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกน่าผิดหวังมากนี่เป็นความผิดของยายเผยโยโย อีหานคุณถูกยายเผยโยโยหลอกใช่ไหม
ฮัลโหลพี่เทียนนัว เรื่องเมื่อคืนขอโทษนะคะเราเชิญคุณมาทานข้าวแท้ๆแต่เป็นเจ้าบ้านที่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรฉันว่าสนุกดีนะ
แล้วเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้พวกเธอสองคนเมากันมากเลยนะฉันก็เลยกลับบ้านเอง
จริงเหรอ เขากลับไปตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> พี่เทียนนัวไว้มาทานข้าวด้วยกันใหม่นะคะ
อืมได้สิแต่ว่าคราวหน้าฉันไม่ดื่มเหล้าแล้วนะ
<laughs> ได้ค่ะ
อีกอย่างนะโยโย่ มีความสุขไว้นะ
เออ <laughs> ได้ค่ะ
วางแล้ว